Dark Mode หรือโหมดมืดบน Facebook หายไป มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำสำหรับใครที่เปิด Dark Mode หรือโหมดมืดบน Facebook ไม่ได้ ฟังก์ชันเจ้าตัวโหมดสีเข้มตัวนี้ครับ หายไปจากหน้าการตั้งค่าของ Facebook ของเรา มีวิธีแก้แบบง่ายๆมาฝากครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ไปที่ Facebook แล้วกดไปที่ขีดสามขีด เลื่อนไปครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เราจะเห็นฟังก์ชันตัวนี้ครับ โหมดสีเข้มตัวนี้ครับ ถ้าเรากดเข้าไป เราสามารถที่จะเปิดให้ Facebook ของเราเป็นสีดำก็ได้ หรือไม่ต้องเป็นสีดำก็ได้แบบนี้นะครับ เปิดเป็นสีดำเพื่อถนอมสายตาเวลาเราเล่นในที่มืดนะครับ ตัวนี้ครับ แต่เผอิญเจ้าตัวฟังก์ชันเมนูโหมดสีเข้มตัวนี้ครับ ตั้งแต่ Facebook เขามีการอัปเดตหรือปรับปรุงระบบใหม่ ตัวนี้หายไปไม่สามารถที่จะเข้าไปกดเปิดหรือปิดโหมดตัวนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครูหนึ่งมีวิธีแก้ต่างๆ เหล่านี้มาฝากครับสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้กดออกไปก่อนนะครับ ด้วยวิธีการปัดแอป Facebook ตัวนี้ทิ้งไปเลยแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้มือถือ Android นะครับ ให้ไปที่ Play Store ถ้าใครใช้ iPhone iPad นะครับ เดี๋ยวรอในช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งทำคลิปแนะนำของ iPhone iPad ให้ด้วยนะครับ ในที่นี้มาดูของ Android กันก่อนครับ ไปที่ Play Store พิมพ์ในช่องค้นหาตรงนี้ครับว่า Facebook ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนครับว่า Facebook ตัวนี้ของเราได้ทำการอัปเดตแล้วหรือยังนะครับ ถ้าของใครอัปเดตไปแล้วมันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ ถ้ายังไม่อัปเดตให้กดอัปเดตได้เลย จนกว่าจะมีคำว่าเปิดแบบนี้นะครับ เมื่อได้เปิดแบบนี้แล้วให้เรากดออกมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่หนึ่งในการแก้ไขปัญหาไปที่แอป Messenger กดไปที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนของเราครับ ในแอป Messenger ของเราจะมีคำว่าโหมดสีเข้มอยู่แบบนี้นะครับ ให้กดเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าของใครเปิดอยู่ก็ให้กดปิดนะครับพอเปิดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้แล้วกดปิดนะครับ ซึ่งถ้าของใครเปิดอยู่นะครับ แนะนำให้กดปิด เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้กดออกมาครับ ด้วยวิธีการกดปัดทิ้งไปเลยนะครับ กดปัดทั้งหมดทิ้งไปนะครับ พอกดปัดเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ทีนี้เราจะเห็นฟังก์ชันตัวนี้แล้วครับ โหมดสีเข้มตัวนี้ครับ กดเข้าไปเราก็จะสามารถเปิดหรือปิดได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีแก้นะครับมาดูวิธีที่สองกันบ้างครับสำหรับใครที่ทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำไปแล้วยังไม่ได้กดออกมาครับโดยวิธีการปัดทิ้งไปเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในวิธีที่สองที่ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำนี้นะครับสำหรับคนที่จำ username และ password เข้า Facebook ได้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครใช้ Oppo นะครับ กดไปที่ตัวแอป Facebook ได้เลยครับ กดค้างไว้จะเจอคำว่าข้อมูลแอปแบบนี้ แล้วกดไปที่ข้อมูลแอป ไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล เราจะเห็นมีคำว่าล้างแคชแล้วก็ล้างข้อมูล ให้กดล้างแคชแล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้มือถือ Oppo นะครับ หรือฟังก์ชันมันไม่เหมือนกัน คือกดค้างไว้อย่างนี้ ไม่เจอคำว่าข้อมูลแอปแบบนี้นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือนะครับ ปัดไปครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วไปหาแหล่งรวมแอป หรือว่าที่จัดเก็บของแอปภายในมือถือเรานะครับ เลื่อนไปครับไปหา ซึ่งเครื่องแต่ละยี่ห้อมันจะใช้คำสั่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็พยายามไปหาแหล่งรวมแอปให้ได้นะครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งนะครับ จะอยู่ในเมนูที่เขียนว่าการจัดการแอปตัวนี้นะครับ ถ้า vivo รู้สึกจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ให้ไปหาตามนั้นกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรายการแอปนะครับ เจ้าตัวแหล่งรวมแอปที่ครูหนึ่งบอกครับ ก็คือหน้าแบบเนี้ยมันจะมีแอปทั้งหมดเลยที่อยู่ในเครื่องเราโชว์ให้เห็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะเข้ามาหาตัวแอป Facebook ครับ ไปที่แอป Facebook นะครับ หา Facebook นะครับ อ่า ตัวแอป Facebook ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ Facebook ก็จะเข้าไปเหมือนกับการเข้าผ่านข้อมูลแอป เหมือนกันนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปเลือกการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ ถ้ายี่ห้ออื่นบางทีก็จะเขียนว่าที่เก็บข้อมูลเลยนะครับ ก็กดเข้าไป อันนี้เราจะเห็นคำว่าล้างแคชนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลขบอกปริมาณแคชอยู่นะครับ แคชในที่นี้คือไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในตัวแอป Facebook ของเราตัวนี้นะครับ กดล้างไปได้เลย มันไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ กดล้างแคช สังเกตเห็นไหมครับว่าเป็นศูนย์แล้วนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะตัวต่อมาตัวนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าจำ username password เข้า Facebook ไม่ได้ห้ามกดโดยเด็ดขาดเลยครับ เพราะถ้ากดปุ๊บ เวลาท่านผู้ชมออกไปจากฟังก์ชันนี้เสร็จปุ๊บ จะต้องใส่ username password เข้า Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะกดล้างข้อมูล เขาจะบอกว่าล้างข้อมูลแอปหรือไม่ ข้อมูลทั้งหมดของแอปนี้จะถูกลบอย่างถาวร ข้อมูลเหล่านี้รวมถึงไฟล์ การตั้งค่า บัญชีผู้ใช้ และฐานข้อมูลทั้งหมด ในที่นี้ก็หมายถึง username password ที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วครับ มันจะถูกเคลียร์ไปด้วยนะครับ อ่ากดปลอดโปร่ง เป็นศูนย์เป็นศูนย์แล้วเห็นไหมครับนะฮะเมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับทีนี้ กดออกมานะครับด้วยวิธีการกดปัดทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแบบนี้นะครับถ้าให้ดีนะครับครูหนึ่งแนะนำให้ ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่สักหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยวิธีการ restart นะครับ กด restart แบบนี้นะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับให้เครื่องเราติดขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับหลังจากที่เราทำการ restart มือถือเราเสร็จ ทีนี้ให้เราไปที่ตัวแอป Facebook ของเราครับ เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ Facebook เขาจะให้เราใส่ username password เข้า Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าของใครผูก username password เข้ากับ Google Account หรือว่าบัญชี Account Gmail ในเครื่องของท่านผู้ชมนะครับมันก็จะมีฟ้องขึ้นมาเลยครับก็คือมีการจดจำเอาไว้ครับเราก็กดตรงนั้นได้เลยนะครับง่ายๆแต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ใส่ username password เข้าไปเลยนะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะกรอกใส่ไปนะครับเมื่อเรากรอกใส่เสร็จนะครับเขาก็โชว์ชื่อให้เราเห็นแบบนี้เราก็กดเข้าไปครับ กดอนุญาต อนุญาตใช้แอปเรากดเข้าไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เนี่ยครับเราจะเจอโหมดสีเข้มนะครับกดเข้าไปที่โหมดสีเข้มทีนี้เราก็สามารถเปิด หรือปิด โหมดสีเข้มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบน Facebook นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับเปิดหรือปิดเครื่องปุ๊บอยู่ดีไอ้ฟังก์ชันตัวนี้ก็หายไปอีกนะครับก็แนะนำให้ใช้วิธีการแบบนี้ครับปัดแอปทิ้งไปนะครับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเนื่องจากว่าทาง Facebook เขาปรับระบบใหม่อยู่ครับคือมีการอัปเดตเกิดขึ้นดังนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบั๊กไฟล์ต่างๆที่มันตีกันอยู่นะครับก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Android นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ iPhone iPad กันบ้างครับว่าทำแบบไหนนะครับไปดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ iPhone กันบ้างครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดครับ iPhone จะอยู่แถบด้านล่างนะครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เราจะเห็นคำว่าโหมดสีเข้มแบบนี้นะครับเราก็สามารถเปิดหรือปิดได้เหมือนกันนะครับในฝั่ง iPhone นะครับแต่สำหรับใครที่ตั้งแต่อัปเดตแล้วมันไม่มีโหมดแบบนี้เหมือนกันนะครับในฝั่ง iPhone ก็ให้ กดปัดทิ้งไปเลยก่อนนะครับปัดออกทั้งหมดเลย นะครับเมื่อจะมีแอปอะไรค้างอยู่นะครับกดปัดออกให้หมดก่อนนะครับ นะครับหลังจากที่ปัดออกหมดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ให้เราไปที่ App Store กดไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Facebook เลือก Facebook ให้เรามาดูตรงนี้ครับว่า Facebook ของเรานะครับใน iPhone เครื่องนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตหรือยังนะครับ ถ้าของใครอัปเดตแล้วจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ ถ้าของใครยังไม่อัปเดตจะเขียนว่าอัปเดตอยู่ให้กดอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บจะขึ้นว่าเปิดแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าได้เปิดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดปัดออกมาได้เลยครับ ทีนี้ให้เรากดเข้าไปดูตามที่ครูหนึ่งแนะนำข้างต้นก่อนครับว่าตัวแอป Facebook เนี่ยมีโหมดสีเข้มตัวนั้นแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ด้วย สอง วิธีดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ตัว Messenger ไปที่แอป Messenger ไปที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน ไปที่โหมดสีเข้ม ให้เรากดปิด แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่โหมดไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าของใครกดปิดอยู่แล้ว ให้กดเปิดก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็กดปิด แบบนี้นะครับ พอปิดปุ๊บนะครับ กดย้อนออกมานะครับ แล้วกดปัดแอปตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราลองกลับเข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับ ที่ตัวแอป Facebook เนี่ยว่าเจ้าตัวโหมดสีเข้มนั้นกลับมาหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่กลับมาอีกก็ให้ทำดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ในวิธีที่สองนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่า ไปที่ทั่วไป ไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone ตัวนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ไปหาตัวแอป Facebook นี่ตอนนี้เราเจอแล้วครับแอป Facebook กดเข้าไป ให้เรามาเลือกตัวนี้ครับ เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกตัวนี้ครับ กด กดยืนยันครับ เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก สังเกตตรงนี้นะครับ เขาจะมีบรรทัดเดียวแล้วนะครับ เอกสารและข้อมูลนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้กดติดตั้งแอปอีกครั้งหนึ่งเขาจะทำการติดตั้งใหม่ให้เรานะครับ ข้อดีของฝั่ง iPhone นะครับ ก็คือข้อมูลที่มันอยู่ในตัวแอป Facebook ครับ จะยังอยู่นะครับ สิ่งที่หายไปก็จะเป็นลักษณะของไอตัวไฟล์ System ไฟล์ Setup ตัวหลักๆของ Facebook ครับ เอาถูกออกไป แล้วก็เอามาติดตั้งไฟล์อัปเดตตัวใหม่ ใส่ลงไปในนี้นะครับ เขาแยกกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่ามีขนาดแอปกับเอกสารและข้อมูลตัวนี้ครับ มีแยกกันอยู่นะครับนะครับ ในระหว่างนี้เราก็รอนะครับ กดออกมาดูข้างนอกก็ได้ครับ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีดำๆ เป็นขีดๆอยู่นะครับ รอให้เขาขีดตัวนี้ครบก่อนนะครับ แล้วก็เต็มก่อนแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ แนะนำให้ปิดมือถือแล้วเปิดใหม่ก่อนนะครับ ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากที่ปิดเครื่องเราแล้วนะครับ ทีนี้ให้เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ตัวแอป Facebook ครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่โหมดสีเข้มนะครับ จะเห็นว่าโหมดสีเข้มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปิดโหมดมืดบน Facebook ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำไปแล้วยังไม่สามารถใช้งานได้ ยังไงแจ้งชื่อรุ่นยี่ห้อ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงครูหนึ่งจะหาวิธีแก้ไขแนะนำให้อีก พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ